มัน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  <laughs> ได้มาสองร้อยปลายแล้วเจ็ดร้อยปลายจะปอปันก็ยังนับอยู่เรื่อยๆนะเจ้า ยุบมือเสียไก่ยุบไหล่เสียผีถ้ายุบดีๆยุบปีนะพี่เนอะ <laughs> เออเชอะเชอะเชอะ ดอยเต่าเหนือเขื่อนยันฮีได้หนีน้ำท่วมแต่ดอพี่น้องบ้านนาบ้านก็ได้หนีละบ้านละจองวังลุงบ้านนาเขาเหนือตาเดือบ้านจังบ้านนองห้องไปอยู่แม่ห้องสอนห้องลองไปจังหวัดตาก ขอบคุณเจ้า มีน้ำไปอยู่สามเงาแม่สอดแม่ละเมา ละมาดอยเต่าเป็นทะเลสาบน้ำหลากไหล ขึ้นมา ห้องไปเปียงแฟงเจียงไฮ้แม่สายเหนือสุดแต่ บางห้องเป็นห่วงให้นาอยู่บ้านจัดสรรดอยเต่า เป็นเศรษฐีเงินดอยเต่าเจริญเหลือเก่า ห้องใดป่าลูกป่าเต้าแวะแอวดอยเต่าเรือนแพ มาพักนางนอนแหมยามแลงคอเขาก็แท่ความสุขสวรรค์เรียกแท้จัดทัวล่องแพเป็น หมู่ ขอบคุณเจ้า นั่งเรือชมสายธาราแล้วไปแอวพาวิ่งจู ยังมีหลักฐานเล่าสู่เรื่องอายจู ยินดี หนุ่มไทยชื่อว่านายน้อยทุกยากต่ำต้อยทรัพย์สินถ้าใครชอบพอเจ้าหญิงดอกเอื้องเจ้านางแอ่น ขอบคุณเจ้า นายน้อยแต่สามันความคิดใจเสือกลงนักแน่นพญาเจ้าเมืองโปรดแขนหนุ่มไทยมาออกมาไหม บ่มียศถาบรรดาศักดิ์ความฮักไม่ดอน ถ้าหากนายน้อยบ่ปองจะจับลงทันหักเตอ พญาระทมหัวใจแสนอะไรเศร้าโศกพญาเจ้าเมืองจึงโปรดสั่งห้ามเจ้าหญิงธิดา กักขังอยู่บนปราสาทเสนาอำมาตย์ทักษา นายน้อยกับพระธิดาห้ามพบไปมา สู่ เจ็บดังสอนพิษติด วงฤทัยรันจวนโหดหูคิดถึงนายน้อยชายชูบ่เป็นอันกินอันนอน พวกนางสนมไฟฟ้าหันพระธิดามนมองและไขกุญแจห้องนอนที่ยังช่วยกันลากลอย นะเจ้า เดี๋ยวกันเนาะ ดึกดึกค่ำคืนราตรีที่ไปหานายน้อยจะหนีเข้าป่าดงดอยได้ควบหลังอาชาใน สองคนหนีออกเมืองลีลัดป่าห้องเอ หนีไกล สองคนน้องขันฝันหายจับได้ของตายของขาด องค์พระราชบิดาหูข่าวแล้วทรงเกลียวกราดได้สั่งเสนาอามาตย์ยกทัพติดตามสองคนทหารควบมาไล่ล่าดังเดือนหาฟ้า หาฝนจนตรอกหน้าผาวังวนน่ากลัวบ่มีอย่าง เต้า อันนี้มาล่างไม่กล้าลูกภาพเลยนะ จะย้อนไปคืนกลับหลังคงเจอทหารแต่เราบ่มีอะอย่างใหญ่เต้าความหักสองเฮานอนายเจ้าหญิงโดดลงหลังมาวันนี้ตัวข้ายอมผ่านลอยดังเอาผ้าสบายสีแดงที่เคยพาดป่า ขอบคุณเจ้า เอาผ้าสบายสีแดงจัดแจงติดตามาเจ้าหญิงเป็นผู้ใจกล้าบังคับหลังอามชาใน ตกแต่งตัวนิรันดร์พนันกันด้วยหัวใจ เมื่อโดดหน้าผาเร็วไวก็เลยได้ตายตึงคู่ โดดลงแม่น้ำคงคาได้หัวขาดพาวิ่งจู ลอยขึ้นมาตึงคู่ได้กลายเป็นมา อาชาส่วนศพเจ้าหญิงนางเอียนไปติดหากไม้ หาได้พันเสือลั่นแปลงลาเลยใส่ชื่อว่า เอียน ขอบพระคุณหลายๆเจ้า เป็นยาวงบางหัวไกลน้ำไหลบ่มี พอกายน้อยไปติดนกหอกเกิดขึ้นหมดแล้วต้นไว้ใจ คุยบ้านมาใจขี้โมขี้ถอย มาเชื่อลงไปแล้วพอที่มาบ้านน้อยดอยเต่า จวนจวนหันมาลงแม่กิ่งต้มตาแค่ป่าเขา ทางตากมันขายบะเต้ามะนาวมะม่วงลำไย ไปแล้วบ่มีวันลืมซาบซึ้งตราตึงหัวใจ ถ้าหากว่ารวยวันใดจะสร้างสวนลำไย เอา ขอบคุณเจ้าอันเนาะขอบคุณหลายๆเจ้า แต่เดี๋ยวนะเจ้าน้องตู่ให้ถามว่าอัน ก็ไม้อย่างนี้ที่มันมีชัดบางงอกออกมานี่มันมีขายดังใดเนาะ เออเดี๋ยวไปซื้อมาปลูกที่บ้านพ่วงนะเจ้าขอบคุณหลายๆสำหรับเจ้าของรางวัลน้ำใจนะเจ้าเนาะเจ้าขอบคุณเจ้าเดี๋ยวขออนุญาตวางของก่อนนะเจ้า เนาะ อ๋อมาจากต้าหลวง โครงการหลวงอ๋อเป็นว่ามีตังโครงการหลวงนะเจ้ามามีจะได้มันไปแอวหาเนอะ <laughs> เผื่อจะได้สักเก้าสองเก้านะเจ้าเอาไว้ปลูกที่บ้านเนาะ ตะกี้ วันนี้น้องตูนนำผลงานเพลงของน้องตูนนะเจ้ามีตึ้งอัลบั้มชุดเดียวของน้องตูนแล้วก็เป็นชุดรวมของ ไอ เอส ดี ตลาดแตกกับน้องตูคู่กันวันนี้นำมาจำหน่ายชุดละห้าสิบบาทต่ออันพิเศษสำหรับพ่อแม่พี่น้องไม่สวยเลยนะเจ้าอย่างใดก็เดี๋ยวไปติดต่อ ซื้อได้ตามข้างเวทีนะเจ้ามาใจว่าห้าสิบบาทได้เฉพาะ ชุดเพลงราคาถูกนะเจ้า